บายบาย บายบาย บายบาย
บายบาย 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 ปากคิกคิกเร็ว อัญญาเตะมา โอ้อัญญา อัญญา ใคร ใครเล่น พี่วาอะไรอะป้านุชเห็นหนูดึงมานะ ใช่เหรอ พี่วาจริงเหรอ อัญญาเปล่า อัญญาจริงๆ อัญญาเป็นคนดึงมานะ ใช่ไหมคะ ใครเป็นคนดึง ใครเป็นคนดึง ใครเป็นคนดึงมาคะ อัญญาเหรอ อ้าวบอกให้ โอ๊ย เอ๊ะโอ้ เอาซิเอาซิอ่ะอ่ะมามามา
อัญญาอะป่าวพูดสิ
อัญญาปากคิกคิกปากคิกคิกเร็ว อัญญาเตะมา โอ้อัญญา อัญญา ใคร ใครเล่น พี่วาอะไรอะป้านุชเห็นหนูดึงมานะ ใช่เหรอ พี่วาจริงเหรอ อัญญาเปล่า อัญญาจริงๆ อัญญาเป็นคนดึงมานะ ใช่ไหมคะ ใครเป็นคนดึง ใครเป็นคนดึง ใครเป็นคนดึงมาคะ อัญญาเหรอ อ้าวบอกให้ โอ๊ย เอ๊ะโอ้ เอาซิเอาซิอ่ะอ่ะมามามา
อัญญาอะป่าวพูดสิ
อัญญา